รู้ไว้ได้ประโยชน์วันนี้ เราจะมาเตือนทุกทุกท่านที่นิยมเติมลมยางแข็งตลอดเวลาคำว่าแข็งนี่คือแข็งแบบกดไม่ลงเลย ถ้าคุณเติมแบบแข็งขนาดนี้ คุณดู อนาคตมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมนี่เห็นไหมคะ มันนูนขึ้นมาอย่างนี้เลย นะมันนูนขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ ข้างในเห็นไหมคะ เห็นข้างในไหมเห็นไหมเอ่ย อันนี้เนี่ยมันเกิดจากการเติมลมแข็งมากๆ แข็งแบบว่ากดไม่ลงเลย อย่าลืมว่ายางนอกของคุณเนี่ยมันก็จะเสื่อมตามกาลเวลาถูกต้องไหมคะ แล้วคุณไปเติมลมให้มันแข็งๆเนี่ยตลอดเวลาทำให้ข้างในยางนอกเนี่ยมันฉีกออก ฉีกเหมือนกับมันโดนกรีดข้างในทำให้มันแยกออก พอแยกออกจากกันนะ ยางในที่คุณเติมลมแข็งๆแข็งๆเนี่ยมันก็ไปดันให้ยางนอกเนี่ยนูนขึ้นมา เป็นเหมือนคนหัวโน นะ นี่ จริงๆแล้วการเติมลมยางเนี่ยเวลาคุณเติมคุณต้องสามารถกดให้มันลงได้แบบนี้นะคะ หรือสามารถที่จะยืดหยุ่นกดได้ แต่ถ้าคุณเติมแบบว่ากดไม่ลงเลยเนี่ยตลอดมันจะเป็นแบบนี้ นะอันนี้ถือว่าเป็นข้อควรระวังเลยนะคะ ว่าเวลาที่คุณเติมลมเนี่ยคุณมีที่วัดคุณควรจะวัดให้ลมยางมันเท่ากับที่ขอบยางเขาเขียนเอาไว้อันนี้เนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่า สามสิบสาม พี เอส ไอ นั่นแสดงว่าคุณต้องเติมลมแค่ สามสิบสาม พี เอส ไอ นะคะ ถ้าคุณเติมไปเยอะมากกว่านี้เนี่ยอนาคตมันก็จะบวมแบบนี้แหละค่ะนะถ้าคุณอยากให้ยางนอกของคุณเนี่ยใช้งานได้ยาวนาน คุณต้องรู้สิ่งนี้เอาไว้นะคะ โอเค การปฐมพยาบาลรถมอเตอร์ไซค์เบื้องต้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ อย่าลืมติดตามตาพาซ่อมค่ะ